สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ กล้องฟิล์ม เอส แอล อาร์ นะครับ Canon FT นะครับ โดยที่ Canon FT เนี่ยก็เป็น กล้องฟิล์ม ที่ เปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ สามารถ ปรับตั้งค่าได้เองนะโดยที่ระบบของกล้องเนี่ยจะเป็นกลไก แล้วก็ทำงานใน ระบบแมนนวลอย่างเดียวนะฮะ จะไม่มี ระบบออโต้ใดๆ เพราะนั้นมันก็เลยไม่ต้องใช้ ไฟฟ้านะครับ คือเราไม่ใส่ถ่านก็สามารถ ถ่ายได้ แต่ว่ากล้องจะไม่วัดแสงให้เท่านั้นเองนะฮะ เบื้องต้นเราก็จะมาดูส่วนประกอบ กันก่อนนะครับ วิธีการ ถอดใส่เลนส์นะครับ ก็ ปกติแล้วเนี่ย เลนส์ Canon เอฟ ดี นะฮะ บางรุ่นก็จะ ถอดโดยการหมุนวงแหวน บางตัวก็ใช้วิธีการหมุนตัวเลนส์นะฮะ อย่างเลนส์ตัวนี้เราจะ หมุนแหวนที่ที่ ที่ตัวเลนส์นะครับ อ่าหมุนเฉพาะตัวขอบสีเงินนะฮะ นี่สมมุติว่าถ้า ลูกค้าได้รับกล้องไปนะครับ มันจะแยกกันอยู่ เพราะว่า เราจะแพ็คแยกกล้องกับเลนส์นะฮะ นี่พอลูกค้าได้รับเนี่ย ก็ ก่อนอื่นนะฮะเช็คที่ฐานก่อนนะฮะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงล็อก โดยที่ บิด พยายามบิด แหวนสีเงินเนี่ยมาบิดมาด้านนี้นะฮะ ตามเข็มนาฬิกา ถ้าเกิดว่ามันสุดแล้วเนี่ยโอเค ถือว่าใช้งานใช้ได้นะฮะ ตอนเราจะใส่เราก็ เอาจุดสีแดงระหว่างกล้องกับ ที่เลนส์นะฮะให้ตรงกัน นะครับ อย่างนี้ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแหวนมันจะขยับเองนิดนึงฮะเราก็บิดต่อไป บิดให้จุดสีแดง ให้จุดสีแดงเลื่อนมาด้านนี้นะฮะ บิดจนสุดนะฮะพอ สุดแล้วเนี่ยมันก็จะล็อกจุดแดงจะมาอยู่ประมาณตรงนี้ครับ อ่า ถ้าอย่างนี้ก็คือ เลนส์ ประกบกับกล้องเรียบร้อยนะครับล็อกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาดู ส่วนประกอบ อื่นๆนะครับ ว่ากล้องตัวนี้มีปุ่มมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะฮะ ก่อนอื่นก็ ดูที่หน้าเลนส์กันก่อน เลนส์นะครับจะประกอบด้วยสองส่วนนะฮะ ก็คือส่วนแรกก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นตัวเลข หนึ่งจุดแปด ถึง สิบหก เนี่ยก็เป็น วงแหวนสำหรับปรับค่ารูรับแสงนะครับ โดยที่เอ๊ะอะไรคือรูรับแสง รูรับแสงก็ รูรับแสงที่เลนส์นะครับมันก็คือการเปิดปิดของ เปิดปิดรับแสงของเลนส์นะฮะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับ อ่าไม่รู้ว่าในนี้มันจะพอมองเห็นไหม น่าจะพอเห็นอยู่นะฮะ สังเกตว่า ข้างในเลนส์มันจะเปิดกว้างกับหุบแคบเห็นไหมฮะ ถ้ารูรับแสง สิบหกเนี่ยมันจะยิ่งแคบแสงจะเข้าน้อยนะฮะ ถ้าเกิดรูรับแสง หนึ่งจุดแปด มันก็จะกว้างที่สุดอย่างนี้นะฮะ เพราะนั้น อ่า อย่างนี้ก็คือเลนส์ทำงานปกตินะฮะ ทีนี้ ถัดจากแหวนรูรับแสงนะครับ ก็จะเป็นแหวนโฟกัสนะครับ อันนี้ไว้สำหรับ ให้เรามอง ในช่องมองนะฮะ แล้วก็หมุนโฟกัส นะครับ การโฟกัสก็ดูว่า ตรงกลางภาพนะฮะ อ่า จะสังเกตว่า ข้างในเนี่ยมันจะมี วงกลมอยู่ตรงกลางนะฮะ เวลาที่เราโฟกัสเนี่ยก็หมายความว่าให้เรา มองตรงกลางนะครับ จะโฟกัสตรงไหนเนี่ยก็เอาตรงกลางไปเล็งตรงนั้นหมุนจนชัดนะครับ อ่าแปลว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วก็ค่อยถ่ายนะครับ ถัดจากวงแหวนโฟกัสนะครับ อันนี้ก็จะคือ จบ ส่วนประกอบของเลนส์ไปแล้วนะฮะ คราวนี้มาดูที่กล้องกันบ้างนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ด้านซ้ายมือสุดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น แป้นกรอฟิล์มนะครับ ซึ่ง จะมีก้านที่พับเก็บได้นะฮะ โดยที่เวลาเราจะใช้กรอฟิล์มเนี่ย ดันก้านออกมานะครับ แล้วมันก็จะมีลูกศรชี้นะครับว่า ให้เรา หมุนไปในตามทิศทางของลูกศรนะครับ เวลากรอฟิล์ม นะครับ ใช้เวลา ฟิล์มเราถ่ายจนหมดแล้วนะฮะ ก็จะกอเก็บเข้ากลัง ก็จะใช้ก้านนี้นะครับ อ่า ถัดมาใต้ ใต้แป้นกรอฟิล์มเนี่ย ก็จะมีก้านสำหรับเช็คแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี อ่าสัญลักษณ์ตัว C นะครับ แล้วก็มีลูกศร หมายความว่าให้เรา ดันก้านลงแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเช็คเนี่ยก็จะมองในช่องมองภาพนะฮะ ถ้าเกิดว่าในช่องมองภาพมันมี เข็มเนี่ย ถ้ามันมีการกระดิกนะครับ เวลาที่เราดันก้านนี้แปลว่า มีแบตเตอรี่นะฮะ ถัดมาด้านบนนะฮะก็จะเป็นฐานเสียบแฟลช ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าแฟลช ที่จะใช้กับรุ่นนี้ก็จะเป็นแฟลชรุ่นเก่าที่ต้องใช้สายต่อนะครับ อ่า เพราะว่ารุ่นนี้ยังเป็นแบบ cold shoe นะฮะ ยังไม่ใช่ hot shoe จะไม่มี ส่วนที่ใช้สั่งงานแฟลชอยู่บนนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น อ่าแป้นสำหรับปรับ speed shutter นะครับ อ่าเป็นการ ควบคุมม่านชัตเตอร์ให้เปิดปิดเร็วหรือช้าตามตามความต้องการของเรานะครับ speed หนึ่งวินาทีนะครับ อ่า หนึ่งส่วนสองมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ หนึ่งส่วนสี่นะครับ ทีนี้ speed shutter เนี่ยยิ่งต่ำมันก็จะยิ่ง ทำให้ภาพสั่นไหวได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าถ้าใช้เลนส์ห้าสิบมิลนะฮะ speed shutter ไม่ควรจะต่ำกว่าหนึ่งส่วนสามสิบแล้วต่อทีนี้ มันไม่ได้ใช้งานได้ในทุกสภาพแสงนะถ้าแสงน้อยๆบางทีเราก็ต้อง จำเป็นจะต้องใช้ speed shutter ต่ำๆนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังว่า ภาพอาจจะสั่นก็ควรจะ ตั้งกล้องไว้นิ่งๆหรือว่า หาขาตั้งกล้องมาใช้นะครับ หรือว่าก็อีกทางเรื่องก็คือใช้ฟิล์มที่ความไวแสงสูงๆนะฮะ ทีนี้ถัดจาก speed shutter นะครับ ก็ข้างในด้านในของ แป้น speed shutter เนี่ยนอกจากมีตัวเลข ของ speed shutter เป็นตัวเลขสีขาวแล้วนะฮะมันจะมีจอเล็กๆนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นจอที่ไว้สำหรับตั้งค่า ไอ เอส โอ ของฟิล์มนะฮะ โดยที่ฟิล์มที่เราซื้อเนี่ยก็มักจะมี ค่า ไอ เอส โอ เช่น Kodak Gold สองร้อย นะครับก็แปลว่า ให้ตั้ง ไอ เอส โอ ให้ตรงกับฟิล์มนะฮะ โดยการตั้ง ไอ เอส โอ เราก็จะยกแหวนที่ที่ขอบของ ของแป้น speed shutter เนี่ยมันจะเป็นแหวนแยกกับตัว กับตัวแป้นนะถ้าเราหมุนไปเลยเนี่ยมันก็จะเป็นการปรับ speed นะครับ แต่ถ้าเรายกขอบขึ้นมานิดนึงแล้วเราหมุนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า speed ไม่ขยับนะจะขยับแต่ ไอ เอส โอ ด้านในนะฮะ อ่าตัวเลขให้ดูให้ดูฝั่ง ให้ดูฝั่ง เอ เอส เอ นะครับ ฝั่ง ดี ไอ เอ็น นี่ไม่ต้องดูนะฮะเราเราจะยึดเราจะยึดตามมาตรฐาน เอ เอส เอ ก็ อ่าฟิล์มสองร้อยให้ปรับสองร้อยนะครับฟิล์มหนึ่งร้อยก็ ปรับไปที่หนึ่งร้อย ถัดมานะครับก็ ตรงนี้จะเป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ โดยที่ตัวปุ่มชัตเตอร์เนี่ยนอกจากเป็นปุ่มชัตเตอร์ให้เรากดแล้วก็จะมีตัวล็อกชัตเตอร์นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเห็นสัญลักษณ์ A กับ L นะฮะถ้า A ก็คือ ใช้ถ่ายนะครับแต่ถ้าเราจะล็อกปุ่มชัตเตอร์เนี่ยเราจะดันก้านตรงนี้นิดนึง ตรงขีดนี้มันก็จะมาตรงกับตัว L นะครับแปลว่า ตอนนี้ล็อกละปุ่มชัตเตอร์เราจะกดไม่ลงเลยนะฮะจะแข็งนะฮะ อันนี้ก็ใช้สำหรับเวลาเราเก็บกล้อง อ่าลงกระเป๋ากลัวว่าเดี๋ยวอะไรไปกระแทกแล้วจะปุ่มชัตเตอร์จะถูกกดโดยไม่ตั้งใจเราก็ล็อกไว้นะครับ อ่า ถัดมาก็ด้านบนนะฮะจะเป็น จอของ ตัวนับฟิล์มนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ตัวนับฟิล์มทำงานปกตินะฮะเวลาเราขึ้นชัตเตอร์หนึ่งครั้งเนี่ยตัวนับฟิล์มก็จะขยับนะตอนนี้เป็นเจ็ดภาพนะครับ แล้วพอเรากดกดถ่ายนะครับ อพอเรา ขึ้นอีกทีนึง ตัวนับฟิล์มก็จะขยับมาอยู่ที่แปดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเคครับก็ คร่าวๆสำหรับ การใช้งานกล้องตัวนี้นะฮะนะครับ คราวนี้ จะมาลองดูวิธีการ ใส่ฟิล์มนะครับ เราจะเริ่มการใส่ฟิล์มนะครับ ด้วยการ พลิกตัวกล้องมาด้านล่างก่อนนะฮะ เราจะเห็นว่ามี ตัวล็อกฝาหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวล็อกฝาหลัง แล้วก็ ดันก้านมาแล้วก็บิดนะฮะ บิดปุ๊บอย่างนี้ฝาหลังก็จะปลดล็อกนะมันก็จะเปิดออกได้นะอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เวลาเราซื้อฟิล์มมาใหม่ๆเนี่ย ฟิล์มทุกม้วนนะฮะมันก็จะมีหางฟิล์มนะครับ โผล่มาแบบนี้นะฮะ เราก็จะสามารถที่จะ ดึงออกมาเพื่อที่จะ ใส่เข้ากับกล้องได้นะครับ ทีนี้ การใส่เนี่ย ใส่ ยัดเข้าไปเฉยมันจะใส่ยากนะฮะแล้วก็ จะ ดึงก้านกรอฟิล์มนะครับขึ้นสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้ตัวก้านมันหลบ ขึ้นไปนะครับเราจะสามารถ ใส่กากฟิล์มลงไปได้แบบนี้นะฮะ พอเราใส่ลงไปปุ๊บ กดมันลงมานะครับเพื่อไม่ให้กากฟิล์ม หลุดออกนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าตัวเนี้ย กล้อง Canon FT เขาจะมีคุณสมบัติ Quick Load หรือว่า คิว แอล อยู่ด้วยนะฮะมันจะทำให้เราโหลดฟิล์มได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็น ระบบที่ Canon เขาออกแบบมานะฮะ วิธีการใส่ฟิล์มก็ง่ายๆเลยเราก็พาด ดึงหางฟิล์มออกมานิดนึงนะฮะแล้วก็พาด หางฟิล์มไป ด้านขวามือนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสอดเข้าแกนฟิล์มเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะฮะเราก็ พาดแล้วให้ ให้รูหนามเตย โผล่มาแบบนี้นะฮะถ้าเห็นขาวๆโผล่มาจาก รูแบบนี้ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะฮะ แล้วเราก็ ปล่อยให้ฝาหลังมันกดมาอย่างนี้นะฮะ แค่นี้เองครับแล้วเราก็ขึ้นฟิล์ม นี่ครับ หางฟิล์มก็จะถูกดึงเข้าไปเองนะฮะ อันนี้เราลองขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามันถูกดึงเข้าไปอย่างนี้เป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วเราก็จะปิดฝา เสร็จแล้วก็อย่าลืมล็อก ฝาหลังคืนด้วยนะครับอ่าล็อกให้อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ถือว่าล็อกแล้วนะฮะ พอเราใส่ฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือปรับ เอ เอส เอ ทุกครั้งที่เปลี่ยนฟิล์มต้องปรับนะครับ อย่างเมื่อสักครู่ผมใส่ฟิล์มสองร้อยไปตรงนี้ผมก็ปรับให้เป็น สองร้อยถือว่าถูกต้องนะฮะ ถ้าเราปรับไม่ถูกนะฮะตรงนี้ เวลากล้องวัดแสงก็จะวัดไม่ ไม่ตรงกับฟิล์มที่เราใช้นะครับก็จะมีผลทำให้ ฟิล์มเราเวลาถ่ายมาแล้วก็จะมืดไปสว่างไปนะฮะแต่ แต่ถ้าเราตั้งพอดีกับ ตัวฟิล์มเนี่ยเวลาถ่ายมาแสงก็จะปกตินะฮะ คราวนี้ ทันทีที่เราเปิดฝาหลังเนี่ยตัวนับฟิล์มมันจะ กลับมาเริ่มที่ S นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นว่าเป็น S ก็คือตอนตอนนี้เป็นหัวฟิล์มนะฮะมันจะถ่ายไม่ติดนะฮะวิธีการก็คือเราก็ต้อง ขึ้นฟิล์มแล้วก็กดทิ้งไปสัก สองสาม รูปนะครับ กดชัตเตอร์ทิ้งไปนะครับอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องวัดแสงไม่ต้องทำอะไรนะเวลาเรากด หัวฟิล์มเนี่ย อ่า ขึ้นฟิล์มอีกที สังเกตว่าขึ้นฟิล์มหนึ่งครั้งนะครับฝั่งนี้ก็จะหมุนตามอย่างนี้แปลว่าเราใส่ฟิล์ม ถูกนะฮะ อ่า นี้พอใส่ฟิล์มกดทิ้งไปแล้ว เราก็จะขึ้นฟิล์มจนกว่า อ่าตำแหน่งของ ตัวนับฟิล์มอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง อันนี้มันจะไม่มีเลขหนึ่งนะฮะก็คือขีดระหว่างศูนย์กับสองเนี่ยก็คือหนึ่งนะฮะ โอเค หลังจากนี้ก็ เข้าสู่กระบวนการใช้งานปกตินะฮะก็คือ วัดแสง นะครับ โฟกัสแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ถ่ายไปเรื่อย นะครับ พอเราถ่ายไปเรื่อยๆสมมุติว่า ฟิล์มหมดนะฮะลักษณะของฟิล์มหมดเราจะรู้ได้ไงก็คือ การขึ้นฟิล์มนะฮะมันจะขึ้นไม่ครบรอบนะครับ จะทำให้ พอการขึ้นฟิล์มขึ้นไม่ครบรอบเนี่ยมันจะแข็ง สมมติแข็งละ ไปต่อไม่ได้ปุ่มชัตเตอร์มันก็จะกดไม่ได้เหมือนกันนะฮะถ้าอย่างนี้แปลว่าฟิล์มหมดละทีนี้ฟิล์มหมดทำยังไงครับ อยู่ๆเปิดฝาหลังเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าฟิล์มเนี่ยห้ามโดนแสงนะครับเพราะนั้นเราต้องกอฟิล์มเก็บเข้ากลักให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการก็คือ เวลาเราจะกอฟิล์มเนี่ยเราต้องมากดปลดล็อกใต้กล้องก่อนนะฮะอันนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อกฟิล์มนะครับ กดลงไป ให้มันบุ๋มแบบนี้นะครับ พอปุ่มปลดล็อกฟิล์มบุ๋มลงไปปุ๊บเราก็จะ เริ่มกอฟิล์มได้นะครับ ดันก้านออกมานะครับ แล้วเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนนะครับ มันก็จะฝืดๆนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าฟิล์มมันก็จะมีแรงต้านแต่พอเราหมุน กรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ อันนี้เริ่มไม่มีแรงต้านแล้วแปลว่า ใช้ได้ละเรากรอฟิล์มกลับเข้ากลักหมดเรียบร้อยนะครับอย่างนี้ก็แปลว่า สามารถเอาฟิล์มออกได้แล้วนะครับก็เปิดฝาหลังออกมา อ่าจะเห็นว่า ฟิล์มถูกม้วน เก็บเข้าไปเรียบร้อยนะครับ อ่าสภาพอย่างนี้ก็แปลว่าฟิล์มพร้อมสำหรับการส่งล้างแล้วนะครับ ก็เอาฟิล์มม้วนนี้ไปให้ร้านล้างแล้วเราก็ซื้อฟิล์มใหม่มาใส่นะครับ